สวัสดีครับวันนี้พบกับเก๋นะครับกับ Channel ตามสันดานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความท้อแท้นะครับ คือถ้าท้อแท้จะกินได้แล้วอร่อย <laughs> ไม่ใช่ครับ ถ้าท้อเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีคิดดู เพราะว่าท้อเนี่ยมีไว้ให้ลิงถือ ไม่ใช่อีก เพราะว่าถ้าท้อเนี่ยทุกคนลองมองคนอื่นดูนะครับ ลองมองคนที่เขาเนี่ย ไม่มีเท่าเรา แต่อย่าเอาตัวเองเนี่ย ไปเทียบกับคนที่มีเยอะมากกว่า นะครับผม จะทำให้เราสบายใจนะครับ อย่าเอาตัวเองไปแข่งกับผู้อื่น เพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยเครียด เครียดแล้วจะหาแต่วิธีที่จะได้เงินมาง่ายๆ บางทีที่ได้เงินมาง่ายๆ ก็อาจจะเป็นดาบสองคม ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียไปได้ง่ายๆ <laughs> นะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนไว้ว่าถ้าเครียดลองหาอย่างอื่นดู ที่มันจะช่วยทำให้เราอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งถ้าเครียดมากๆเนี่ยลองหาเพื่อนคุย ไม่ว่าจะเป็น Tinder กาเก้าทอล์ก เอาไม่ใช่โอ้โหเก่าเลยกาเก้าทอล์ก เอ่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณ คนรู้จักคุณนะครับ ที่สนิทหรือไว้ใจได้นะครับ ที่ไม่เอาคุณไปนินทาลับหลังอะนั่นแหละ <laughs> เขาคือเพื่อนที่ดีแล้วก็เพื่อนที่แท้นะครับ ลองดูเปลี่ยนวิธีคิดดู เพราะว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ย ผมลองใช้วิธีคิดเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ เป็นการปรับ mindset ใหม่ๆ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตใจที่ดี แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่ดีอ่ะในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อๆไป คิดซะว่ามันคือความมันอย่างหนึ่ง นะ ในสิ่งที่เราเจออาจจะเป็นการซื้อวิชา อาจจะเป็น เออ หลายๆอย่างนะครับ ลองดูครับ อย่าจมปักอยู่กับคนเดียว เพราะว่าถ้าอยู่กับคนเดียวอ่ะ บางทีอ่ะมันก็คิดได้นะในสิ่งที่ดี แต่ถ้าบางทีเนี่ยเครียดจนเกินไป มันอาจจะทำให้เราอ่ะดาวลงไปได้เลยนะ ถ้าดาวไปแล้วเนี่ยต้องหาเงินมาผ่อน ไม่ใช่ <laughs> นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะเป็นกำลังใจให้แล้วกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เพราะว่าผมก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ตุ้มเป๊ะก็ฝากกันเอาไว้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็มาเป็นไลฟ์โค้ชนะครับ อ่า พูดให้กำลังใจให้กับทุกคนที่ยังท้อแท้ เพราะว่าท้อไม่แท้ จะกินไม่ได้ <laughs> ไม่หาอีกแล้ว นะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ